สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ตั๊กจะมาพูดถึงเรื่องของน้ำคร่ำนะคะ คุณแม่ว่าน้ำคร่ำเนี่ยคืออะไรมีประโยชน์ต่อทารกอย่างไร และมันสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะคะ เพราะว่ามีคุณแม่หลายคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ แล้วก็คิดไม่ออกว่าน้ำคร่ำเนี่ยมันอยู่ยังไงแล้วมันมีประโยชน์อะไรนะคะ ในช่วงการตั้งครรภ์นะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านฮอร์โมนของร่างกายหลายอย่างเลยนะคะ ส่งผลให้ร่างกายของคุณแม่เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง การเกิดขึ้นของน้ำคร่ำเนี่ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่สัปดาห์แรกของการตั้งครรภ์ โดยมีลักษณะเป็นเยื่อบางๆใสๆ2ชั้นนะคะ ในระหว่างการเติบโตของทารกในครรภ์ถุงน้ำคร่ำเนี่ยมันก็จะขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็มีน้ำขังอยู่ภายในนะคะ เกิดจากน้ำเหลืองและเลือดของคุณแม่ที่ซึมผ่านรก และปัสสาวะของทารกเองนะคะ ปริมาณน้ำคร่ำเมื่ออายุครรภ์3เดือนจะมีน้ำคร่ำอยู่ประมาณ50ซีซี เมื่ออายุครรภ์4เดือนจะมีน้ำคร่ำ150-200ซีซี เมื่ออายุครรภ์5เดือนจะมีน้ำคร่ำ400ซีซี และเมื่ออายุครรภ์9เดือนขึ้นไปจะมีน้ำคร่ำประมาณ 1,000 ซีซีค่ะ ในกรณีที่มีน้ำคร่ำน้อยเกินไปนะคะ ก็จะทำให้คนท้องเนี่ยเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษ ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง จนส่งผลทำให้ทารกขยับแขนขาไม่สะดวก ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของลูกน้อยนะคะ นอกจากนี้ก็อาจพบร่วมกับอาการโครโมโซมผิดปกตินะคะ ส่วนคนที่มีน้ำคร่ำปริมาณมากเกินไปเนี่ยจะทำให้ท้องใหญ่ผิดปกติ ทำให้เกิดการคลอดก่อนกำหนด และอาจทำให้เกิดโรคเบาหวานแทรกซ้อนได้ค่ะ แต่ข้อดีของการมีน้ำคร่ำเยอะก็คือทำให้ทารกเคลื่อนไหวแขนขาได้สะดวก ทารกที่อยู่ในครรภ์ได้ฝึกกลืนตั้งแต่อยู่ในท้อง เพราะการกลืนน้ำคร่ำเป็นการเริ่มต้นทำงานของปอดค่ะ หน้าที่ของน้ำคร่ำนะคะ น้ำคร่ำทำหน้าที่ปกป้องทารกที่อยู่ในครรภ์นะคะ คุณแม่พยายามนึกภาพตามนะคะ มดลูกเนี่ยมันอยู่ในช่องท้องด้านล่างๆของเรานะคะ ตรงท้องน้อยเนี่ย ทีนี้น้ำคร่ำเนี่ยมันก็จะอยู่ในมดลูกอีกทีนึงนะคะ แต่ว่ามันมีถุงหุ้มอยู่ ถุงกลมๆมีน้ำอยู่ในนั้น แล้วก็จะมีทารกอยู่อีกชั้นหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงทำหน้าที่ปกป้องทารกที่อยู่ในครรภ์เวลาที่คุณแม่หกล้มหรือว่าได้รับความกระทบกระเทือนค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำคร่ำก็ยังช่วยรักษาอุณหภูมิให้ทารกในครรภ์รู้สึกอบอุ่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ เมื่อทารกที่อยู่ในครรภ์มีอายุประมาณ 5 เดือนนะคะ เขาก็จะมีการปัสสาวะ ทารกก็จะกลืนน้ำคร่ำเข้าไปใหม่ แล้วก็ฉี่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ การตรวจน้ำคร่ำเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงสุขภาพของทารกในครรภ์ได้นะคะ อย่างที่เราเรียกกันว่าการเจาะน้ำคร่ำหาโครโมโซมพวกดาวน์ซินโดรม พวกเทอร์เนอร์ พวกโรคเอสเวิร์ดที่เกี่ยวกับโครโมโซมนะคะ หากจะเจาะน้ำคร่ำตรวจเนี่ยจะเริ่มตรวจกันประมาณที่ 16-18 สัปดาห์ค่ะ จะเห็นได้ว่าประโยชน์ของน้ำคร่ำดีต่อทารกและคุณแม่ในครรภ์เป็นอย่างมากนะคะ เพราะช่วยปกป้องทารกในครรภ์ช่วยรักษาอุณหภูมิ ในช่วงของการตั้งครรภ์หากมีน้ำใสๆไหลออกมา ที่เรียกว่าน้ำเดิน ให้คุณแม่รีบไปโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะ เพราะจะทำให้น้ำคร่ำแห้งทำให้ทารกเสียชีวิตได้ หรืออาจเกิดการติดเชื้อก่อให้เกิดอันตรายต่อทั้งคุณแม่และคุณลูกนะ ดังนั้นคุณแม่เนี่ยควรที่จะสังเกตให้ดีนะคะว่าน้ำเปียกๆที่เลอะกางเกงในของเรานั้นน่ะ เป็นน้ำคร่ำไหลซึมออกมา หรือว่าเป็นแค่ตกขาวธรรมดากันแน่นะคะ คลิปนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะคุณแม่